ไปดีจ้าพี่น้อง พี่น้องค่อยๆต้มปลาร้าจ้ะพี่น้อง ต้มปลาร้าปลาค่อ เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นบ่บ่แม่นป่นเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มต้มต้มเป็นตอนนะต้มปลาร้า บ้านข้อยเอิ้นต้มต้มปลาแดก ผักกาดมามีหยอกกระถินอ่อนจ้ะพี่น้อง ผักชีลาว มามาจ้า กินข้าวนำมอนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อะไรพ่อ <laughs> ผักชีจ้ะพี่น้อง หยอกกระถินงามๆ เพราะ ทำอะไรลูก อ่ะ
อืม
อืม
ข้าวไม่กินด้วย ข้าวเย็นบ่
อืม เพราะ แม่แฮงบ่าวคอยแฮงบ่ได้ยิน ลูกมาคอยแฮงบ่ได้ยินครับ อืม ขี้ปลาค่อ อืม เพราะ ระวังลูกมันเสีย ผักกาดหินก็มีจ้ะเด้อพี่น้อง บ้านแม่ก็สิเฮ็ดต้มปลาแดกแบบ เป็นตอน บ่แม่นป่น ต้มปลาแดก เขาก็เป็นหยัง เอากุญแจทำลูกนะ อืม ผักกาดหิน อุ่นสมองด้วย สำหรับคลิปนี้ออนก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องมากกดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อจ้าออนก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆต้มปลาร้าบ้านอ่อน ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย